สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ ก็พามาชมเด็กๆครับ นี่ ตัวผู้ก็โลกว่าครับตัวผู้นะครับ ตัวแม่ก็ ประมาณโลหนึ่งโลสองนะครับตัวผู้ก็ นะครับโลกว่านะครับอันนี้มันไกลนะครับเลยดูตัวเล็กนะครับนี่ ช่วงนี้ก็ยุคโควิดนะครับเนาะ ก็ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับนะพี่น้องคนเลี้ยงหนูเราเนาะ นะครับ ใส่แมสใส่อะไรออกจากบ้านนะครับช่วงนี้ระบาดเยอะนะครับเนาะ นะครับ บางคนก็ เลี้ยงหนูอาจจะมี ปัญหาอุปสรรคบ้างนะครับ ผม ปัญหาและอุปสรรคบ้างนะครับ เนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะขายออกยากนิดนึงนะครับ พ่อค้าเขา ไม่ค่อย วิ่งรับซื้ออะไรนะครับนะผม ก็ ต้องพึ่งพาตัวเองก่อนนะครับช่วงนี้ครับ ผมก็ปรึกษาทั้งพี่น้องทางฝั่งลาวทางอะไรนะครับเนาะ เขาก็ ยังต้องการหนูทางฝั่งไทยอยู่นะครับ แต่ติดที่ว่าเราส่งไปไม่ได้เนาะติดโควิดเนี่ยครับ ติดโควิดเนาะช่วงนี้เนาะ ยังส่งไปไม่ได้นะครับ ทั้งหนูเนื้อนะครับทั้งพ่อแม่พันธุ์นะครับ ทั้งหนูเนื้อทั้งพ่อแม่พันธุ์ ส่งไปไม่ได้นะครับผม นี่กินแล้วก็นอนครับเนี่ย ไม่ได้ตายนะครับกินแล้วก็นอน <laughs> ฟาร์มก็เลี้ยงหลายอย่างหลายแบบนะครับมาให้คนดูนะครับ1 ต่อ 1 1 ต่อ 2อะไรเงี้ยครับนะครับ ถามว่าช่วงนี้ ขายดีไหมก็ พอไปได้ครับนะครับผมก็พอไปได้นะครับ ผมไม่เดือดร้อนครับสำหรับตัวผมนะ ผมจะขายได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะผมทำเป็นอาชีพเสริมนะครับ ผมก็ทำ แก้เบื่อแก้เซ็งแก้เหงาอะไรเงี้ยอยู่ในบ้านอยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยผมก็มีลูกค้า มาดูงานมาซื้อหนูไปเลี้ยง นะครับ แต่ถ้ามีลูกค้ามีออเดอร์เข้ามา หนูผมไม่พออะไรเงี้ย ผมก็ยินดีที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องทีมงานที่เขาซื้อหนูจากผมไปเลี้ยงอะไรเงี้ยครับนะผม เนาะ ฟาร์มผมไม่ใหญ่นะครับฟาร์มผมเล็กๆนะครับ อันนี้เป็นหนูคอนโดอันนี้ก็จับหนูส่งไปขายเกือบหมดละนะครับ หมดละนะครับด้านในก็มีนะครับผม บรรยากาศในฟาร์มครับ มันก็ เป็นเหมือนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ที่เคยเลี้ยงหนูนะครับ ที่ไม่เคยเลี้ยงมาก่อนอะไรเงี้ย นะครับก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆครับนะครับที่ฟาร์มเนาะ นะครับก็มีหลายรูปแบบให้คนดูนะครับ บ่อวงกลมบ่อสี่เหลี่ยมบ่อขุนอะไรครับนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเลยนะครับ ถามว่าตลาดมันจะตันไหมไม่ตันหรอกครับนะครับเนาะคนกินเรื่อยๆกินแล้วหมดไปเนาะ นะครับ ถ้าเรายิ่งเลี้ยงเองแปรรูปเองขายเองอะไรเงี้ย ยิ่งมีกำไรนะครับนะผม อย่างผมว่ากำไรน้อยหน่อยถ้าของผมไม่พอผมก็ต้องไปซื้อจากทีมงานมา ขายต่อนะครับกำไร20 บาท 10 บาท 20 บาทก็ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆนะครับ ก็ได้คุยกับพี่น้องทางฝั่งลาวเขาก็ฝั่งนู้นเขาก็ ตลาดก็ ถือว่า ไปได้ดีนะครับจาก100-200 บ่อเขาจะเอาเป็น400-500 บ่อนะครับ ของทางที่เบิร์ดที่อยู่ เมืองหลวงนครเวียงจันทร์นะครับผม ฝั่งนู้นคนก็เลี้ยงเยอะคนต้องการพ่อแม่พันธุ์ทางหนูเนื้อนะครับเขาบอกว่า มีคนลงทุนแล้วก็ จะทำหนู เนื้อส่ง เมืองจีนนะครับ ฝั่งลาวเดี๋ยวก็มีรถไฟไปจีนเนาะ เดินทางสบายครับการขนส่งเนี่ยครับ ส่งไปจีนไปเวียดนามอะไรเงี้ยครับนำเนาะ ไปได้สบายเลยครับฝั่งลาวนะครับ พี่น้องเมื่อก่อนผมก็ส่งทั้งหนูเนื้อไปแล้วก็ พ่อแม่พันธุ์นะครับเมื่อก่อนนี้พ่อแม่พันธุ์เต็มเนี่ยครับส่งไปลาวไปหมดละนะครับ ส่งไปให้ทั้งพี่เบิร์ดแล้วก็ลุงสมใจนะครับ ก็ เป็น100 ตัวนู่นนะครับพ่อแม่พันธุ์ เราอยากได้ตัวใหญ่ๆหาให้ไม่ได้ครับ <laughs> ได้กับตัวเล็กๆได้ประมาณสักโลโลนิดๆอะไรเงี้ยก็อยากได้รุ่น 1.5 2 โลอะไรเงี้ย หนูโตไม่ทันครับต้องบอกเรียนตามตรงครับที่ฟาร์มผมหนูโตไม่ทันครับเนาะ พอถึง1 กิโลนี่ผมก็ปล่อยแล้วนะครับใครเอาผมก็ปล่อยก่อนเลยนะครับมันจะไม่ขุน นานนะครับปล่อยได้ปล่อย2 เดือน3 เดือน4 เดือน5 เดือนปล่อยละนะครับผม นะครับ ก็ไปได้เรื่อยๆครับตลาดนะครับ ช่วงนี้อาจจะติดโควิดหน่อยนะครับ อาจจะปล่อยยากหน่อยสักนิดแต่ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับเนาะนะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับ พี่น้องเลี้ยงหนูทุกคนเนาะนะครับ ให้พ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันเนาะนะครับผมเนาะ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ